Test 1 2 3ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมา ยังทักทายกับผู้ชมก่อนนะครับผมกัปตันท็อปเหมือนเดิมครับ NMC NoMerCy วันนี้เราจะมาสอนท่านหาตังค์นะครับ เป็นการแนะแนวทางรวยที่2นะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าๆหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่ทราบหรือไม่รู้โดยช่วยกัน เราจะประกาศให้ท่านรู้ณบัดนี้นะครับผม เราจะไม่รอช้าครับ เริ่มต้นครับ เราจะไปที่นันจูก่อนเลย ผมว่าท่านคงน่าจะรู้แล้วนะ คลิปนี้ผมจะมาสอนการหาตังค์นะครับ เนี่ยหาตังค์วอนในเกมเนี่ย0วอนเนี่ยของผม เริ่มต้นมาที่นันจูเลยนะครับ เราจะพาท่านไปถ้ำมักโกนะครับผม คิดว่าถ้าผมพูดตรงนี้แล้วหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะ เราจะมาทำการฟาร์มเงินกันครับ บินก่อนตอนนี้ครับ ถ้าเราจะเน้นบินไวใส่มอเนี่ยครับขนหงกับชุดว่ายน้ำนะครับเพิ่มความเร็วมากกว่าชุดอื่นนะ เน้นบินไวนะบอกไว้ก่อนเป็นสาระ เนี่ยแล้วก็มาเข้าวับทางเข้าถ้ำมักโกนะครับ เสร็จแล้วเราก็นี่ตรงไปนี่ครับถ้ำมักโกชั้น1นะ ไป ว้าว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  ยอมรับเลยว่าแถวนี้เงียบสงบมากครับ ไม่รู้ล้างหรือเปล่าเนี่ย คนมาไหนหมดวะหรือว่าเราตื่นเร็วไปวะเนี่ย นี่ขนาดนี้10 โมงนะครับเวลาถ่ายทำ ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำมักโกแล้วนะครับ ชั้น1นะครับ เราจะมา ตรงนี้นะครับ ขวาล่างครับ ตรงนี้ครับ ขวาล่าง ของแผนที่นะครับ เป็นที่ที่ monster เยอะและชุมมากที่สุดนะครับ แล้วก็ drop ตังค์ดีมากที่สุดในเกมนะครับ หากท่านเป็นจนมาแบบนี้อาจจะเป็นเศรษฐี ภายใน เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ผมก็ไม่เคยมาฟาร์มนะเพียงแต่ผมรู้เฉย เอาละครับนี่ครับถึงแล้วนะครับ จุดที่ทุกคนอาจจะเป็นเศรษฐีได้นะครับ ผมแนะนำให้คุณเล่นสายดาวนะ ให้มีพลังโจมตีแบบเยอะพอสมเยอะแบบ ให้มันล้อมทีเดียวตายอ่ะ แล้วให้คุณมิว70-80ขึ้นนะเพราะว่าคุณจะมีมุโชนะครับ มันจะได้ไวๆ เฟกนิดนึงอย่างนี้นะครับ โหดูผมล้อมวงเดียวผมได้มาตั้ง 1,500 เนี่ย แป๊บนะครับเดี๋ยวผมจะลองจับเวลาจากมุโชเลยผมจะลอง เอาสักนาทีหนึ่งนะ ตอนนี้ผมจะเริ่มตอน19 ที่50 วินะครับ 5 4 3 2 1 0 เริ่ม ลองดูนะครับลองจับเวลาดูสักนาทีหนึ่งนะครับจะได้สักเท่าไหร่ วิ่งแบบผมเนี่ยวิ่งล้อม ถ้าคุณอยากให้ดีก็รัศมี3เนี่ยคุณก็แต่งล้อมเลยนะครับ พูดผิดดิ ใช่ถูกแล้วเนี่ย skill ดาวล้อมแต่งรัศมี3แล้วมันจะเพิ่มรัศมี300ทำให้กว้างมากๆนะครับเนี่ย แต่ก็จะมีข้อเสียคือคุณจะตีเบาลง 8% นั่นเอง แต่ปกติเขาก็แต่งกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาล้อมมันโดนหมู่นะครับเวลาตีคนอะไรเงี้ย ตีมอนก็หมู่ได้ตอนนี้ผ่านไปแล้ว ตอนนี้ผ่านมา40วินาทีนะครับ เราจะไม่ดูนะว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่ เราจะดูทีเดียวเลยอันนี้ผมยกตัวอย่างให้คร่าวๆนะครับ แค่10วินาทีเท่านั้นดูกันว่าผมจะได้ตังค์เท่าไหร่5 4 3 2 1เอากองสุดท้ายเอาพอหยุด นี่นะครับ1นาทีผมได้เงินมา 20,000 เลยนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับ คุณดูคุณ เนี่ยลองดูประวัติดูนะครับมันจะได้ตังค์ตัวละ200 400เลยถ้าเทียบกับเวลที่อื่นแล้วที่เนี่ยได้เงินเยอะที่สุดแล้วนะครับ คุณก็ลองมาตีดูครับ เกมเนี่ยมันเราถ้าเราเล่นสายอื่นหมายถึงว่าสมมติคุณไปอัพกายหรือว่าชีพจรที่เป็นเล่นอัพดาบกับเวทคุณก็สามารถใส่ดาวได้นะครับ คุณก็ใส่ดาวแรงๆมาตีเลยมาวิ่งล้อวิ่งล้อให้มันตีทีเดียวตายนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอวิวสูงแต่ถามว่าวิวสูงมันก็ดีครับเพราะว่ามันมี skill มุโชนะครับที่ทำให้ใช้ skill ไวขึ้น โอเคครับคลิปวันนี้คงไม่มีอะไรมากมีบอกแค่นี้นะครับคุณก็แค่เก็บตังค์ไว้เรื่อยๆของคุณ แต่ก่อนเนี่ยมันจะถูกมากครับราคายก เดี๋ยวนี้ยกแพงมันก็คุณก็เก็บเหนื่อยหน่อย <laughs> เนื่องจากเงินเฟ้อนะครับเนื่องจากเขามาฟาร์มกันตรงนี้แหละ แล้วระบบเกมมันไม่มีระบบผ่านตังค์นะครับก็อย่างว่าครับทำใจ เก็บได้สัก M หนึ่งคุณก็เอาไปซื้อยกนะครับคุณแล้วคุณก็เอายกไปแปลสภาพขายเป็นเงินจริงนะครับเป็น2 บาทอะไรก็ว่ากันไป โอเคครับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็คงจบไปแบบ ง่ายๆและรวดเร็วนะครับผม เอาเป็นว่า จบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีครับผมทักทายแบบทักทายเล่น โชฟิปนี่แน่โอเคไปแล้วครับ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ